สวัสดีครับหมอกันรัฐรุตบารมีชัยพัฒน์นะครับวันนี้ก็มีเคสของพี่หน่อยนะครับพี่หน่อยมีปัญหาอะไรครับวันนี้
พี่หน่อยอยากแก้จมูกค่ะ เดิมจมูกเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืมนี่
ไม่สวยค่ะ
ค่ะนี่ก็จมูกก็มีปัญหาของเรื่องของว่าตัวผิวมันบางแล้วเห็นตัว แกนของซิลิโคนที่ค่อนข้างชัดเนื่องจากว่าพี่หน่อยทำมาหลายปีนะครับแล้วก็ตัวปลายจมูกเนี่ยมันมีผังผืดรั้งแล้วก็งุ้มลงเนาะอันที่สองก็ตัวของปลายจมูกเนี่ยมันเริ่มบางแล้วก็ผิวมันรั้งขึ้นทำให้ดูจมูกเชิดขึ้นนะเพราะว่าอันนี้เป็นเกิดจากผังผืดนะครับในเคสที่ทำซิลิโคนมานานๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของผังผืดรั้งได้แล้วก็มีแคลเซียมเกาะเยอะในเคสของพี่หน่อยก็มีปัญหาของเรื่องของแคลเซียมเกาะตัวแกนซิลิโคนจมูกนะครับทำให้เห็นขอบซิลิโคนชัดนะครับสองก็มีผังผืดหดรั้งทำให้จมูกดูสั้นขึ้นเหินขึ้นนะครับแล้วก็ปลายเริ่มบางนะครับอันที่สามเนี่ยเราก็จะมีการแก้เรื่องของ
อืม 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 อ๋อ ค่ะ
short nose ก็คือตัวจมูกมันสั้นนะครับเราก็จะมีการยืดผนังกั้นแกนกลางรองด้วยกระดูกอ่อนหลังหูนะครับเพื่อให้ตัวปลายจมูกเนี่ยยาวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวหลังจากทำเป็นยังไงมาติดตามดูกันนะครับผม